อำดัน
อ่า ผมนั่นคือแรกอย่างเงี้ยว่า สามโลครึ่งไอ้เนาะคนเกตตี้โยเกจามูละมาโยบันโจนะครับ
อืม
ก็ ไอ้นิกเนมกับเอกราชอยู่นิดนึงแต่วันนี้โกฮูไม่มานะครับ
ไปไหน
อาพิเชตอ่ะนั้นเราทางใครทางมันเรามาแบบกันสิ้นปีด้วย
เออ เอาลงนอนนี่เนาะจัดกันสุเลมันเลย ตัวรอกแย่
ก็ ก็ผมก็ มีสองชื่อกับ
เจอหนึ่งเจอได้
ชื่อแรกก็คือพูดภาษาไทยว่าบัวนาถซาดิน
โล
อ่าภาษาใต้
และชื่อที่สองก็คืออัสมาซาดิน
อัลลอฮ์
อะไรวะ
อัสสมรา
อัสมารา
แต่ว่ากูเรียนว่าตารา
ฮะ
ตารา
ตาหน้าอย่างกวนตีแดงเดียวแล้ว
ต่อเดียวก็รู้แล้วว่าอัสราหรือตาราต่อเดียวรู้
เออ
ครับ
เอาต่อไปกับฝ่ายค้าน
ครับก็ ฝั่งโน้นก็บอกมีคนต้องสามชื่อนะครับส่วนของผมก็มีแค่ชื่อเดียวแต่มีหลายใจ
เด้อ
ครับผมสุไลมานครับดีที่สุดครับ
สุไลมาน
ครับผม
อ้าวต่อไปครับ
คนไล่ใจเหรอ
อ่า ไล่ใจ
กับผมอิสดีน Malinee
อิชุดดีน Malinee กับ โต๊ะไรละก้อนเจอแรกละก้อนโต๊ะไรวะเด็กลืมแล้วดิ เอาครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกับผมอัสสลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์กับผมอัสลันชาวาราซาครับ
อ่า โอเควันนี้แรงร่างให้เราฟังแล้วสลันชานี่ผ่าฟิลิปปินส์มา
นั่นนะ
เออแรงเป็นไม้ตันแรงร่าง ไหนแรงอะไรนี่
Your name?
อ่า this is a book
เออ
เรา
ไอ้ทะเลงทะเลงที่ข้ามมาโปรน
ฮะ
ฉัน มา
อ่า
โล
ไหนไม่ทำได้เคลือพอไล่ตัว มันดูดอยู่แห่งเดียวเอาละครับทีนี้มีกติกาพี่น้องกติกามีว่าฝ่ายหัวหน้าฝ่ายแต่ละฝ่ายนะครับแรงห้านาทีผู้สนับสนุนสามนาทีนะครับแล้วก็สรุปสุดท้ายนะครับคนละสามนาทีนะครับหลังจากนั้นก็จบนะครับในเรื่องเทวา เด็กไอ้ชื่อว่าเดียว คนวางนู่น
คนวางนูอ่อนโยนว่าคนวางนี้อ่าด้วย
อ่อนโยนว่าคนวางนี้ อันเด้ออันง่ายง่ายร้อยมากัน
คนวางนูอ่อนโยนว่าคนวางนี้
นั่นนะครับ
อ๋อนี่คนวางนูแล้ว
จริงๆแล้วนี่โต้วาทีนี้ถ้าสนุกตบมือได้มากันแต่ว่าแล้วแต่ท่านพิจารณาตามความเหมาะสมฉะนั้นนะครับได้เวลาเลยไหม
ครับได้เวลาครับ
ได้เวลาให้คนวางนูแรงก้อนวะเดี๋ยวแต่ว่ามันอ่อนโยนว่าคนวางนี้เดี๋ยวเราจับเวลาเองเชิญครับ ห้านาที
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไหนล่ะ
ตอนเดี๋ยวเราเตือนทีเพลง
อ่า
เออเพลงเพลง
อ่า
อ่าเพลงเพลงกันเตือนเนาะก็เพลงหมด
เพลงนะเตือน
เพลงเพลง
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 อ่า
บอกเพลงหมด
อ่า
หนึ่งคนบอกเพลงเพลงอ่าหมดเวลาแล้วไม่หมดที่
ไม่หมดที่พอ
ถ้าเพลงเพลงกันซ้ำเลย
เออ
เนาะตกลงกันแล้วเนาะตอนนี้เราไม่แรงได้แล้วเอาโอเคเชิญครับ
อ่าเอาเลย กับ
ครับก็สับสนนิดนะครับในเรื่องของยัดติแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าชัดแล้วใกล้เคียงกันด้วยแต่ว่าอันแรกมันยัดติแรกมันค่อนข้างจะทำ
อ่ายืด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 
มันค่อนข้างจะ
เบอร์ให้ยืดเลย
หนักๆไปสักนิดนึงนะครับเนาะนะครับก็อันนี้ก็คือว่าอะไรมาดูดีมานิดนึงนะครับนะว่าการอ่อนโยนก็ถึงหมายถึงว่าอ่าทางร่างกายว่าจ้าและใจนะครับเนาะนะครับเนาะในเรื่องของกายก็คือมีความเคารพนอบน้อมนะครับเนาะเคารพนอบน้อม
อ่ายืดยืด
นะครับต่อผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสกว่านะครับเนาะตรงนี้นะครับด้านนั้น วาจาก็มีคำที่สุภาพอ่อนโยนนะครับเนาะแต่ก็ฟังแล้วมันก็ระรื่นหูนะครับเนาะแต่ก็ยากที่จะมีปฏิสัมพันธ์พูดคุยกันด้วยนะครับเนาะตรงนี้ ในใจนะครับเนาะใจก็ต้องมีความใส่บริสุทธิ์นะครับเนาะมีความรักก็บุคคลในครอบครัวและเพื่อนรอบข้างตรงนี้ก็คือความอ่อนโยนทั้งหมดรวมด้วยกันแล้วนะครับเนาะตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมอ่าที่ข้อยกตัวอย่างนะครับเนาะของคนสมัยก่อนนะครับเนาะไม่ใช่ตัวอย่างตัวจริงๆตัวเป็นๆนี่นี่เนี่ยอ่าตัวเป็นๆเลยนะครับเนาะก็วางตอนนั้นนะครับเนาะอายุประมาณสัก เจ็ดแปดปีนะครับรุ่นนั้นแหละเพิ่งได้ซื้อรถสองโลคันนึง เทปในบ้านเทปปูไปมาไปมาแบบนี้แหละผ่านนาคนแก่ก็รู้สึกจะใช้ความเร็วมานิดนึง รถเครื่องรถรถรถจักรยานยนต์นะครับเนาะไม่ใช่ก็ไปรถจักรยานนะใช้ความเร็วมานิดนึงซึ่งก็คนแก่ก็เรียกด้านด้านเรามานี่เรามานี่ นึกว่าคนแก่เรียกมาเพื่อที่จะให้ไปซื้ออะไรหรือว่าใช้อะไรไปนะก็มาทำพอพอมาถึงเขาก็บอกว่า ต่อไปนะครับเนาะผ่านหน้าคนแก่ ห้ามขับรถเร็วๆขับเจเจ นะครับเนาะและก็ให้แรงคำสุภาพตั้งแต่นั้นมาผมก็จำมาตลอดนะครับยื่นต่อหน้าคนแก่ก็คือแรงไงว่าเหมือนกับหลกให้แล้วเนาะด้วยความที่ว่า อ่านอบน้อมนะครับเนาะเพราะว่า
ไม่ต้องกำจิก
ด้วย นะครับ ด้วยความที่ว่า ต้องการให้ว่าเรานั้นเป็นคนที่ว่าอ่อนน้อมนะครับเนาะเป็นที่รักของของเพื่อนบ้านและเพื่อนรอบข้างตรงนี้นะครับเนาะ ที่นี่นะครับพอมาแล้ววันนี้นะครับเนาะบ้านเราไม่มีนะแต่เอิญเนี่ยพอมันได้เห็นมาแล้วบอกว่ามันอาจจะไปพบปะ พูดคุยกับผู้นำของหลายๆหลายทีนะครับเนาะกับงานที่ผมทำมาเนาะ เขามาบอกว่านะครับมีนะครับเด็กค่อนข้างจะใจว่ายากไม่สุภาพ อ่าแม้แต่บุคคลในครอบครัวนะครับเนาะถึงขั้นเดียวว่า ต้นระวังให้ดีนะป้า แต่เต้นเลี้ยงมาคนนี้ โอรากันมาชกนั่นเนาะอ่าลงเลยนะครับยังมากันลาวกันนี้นะครับแต่ว่าเราวางคนทำไมนะครับนอกกลัวคนในแก่นะครับเชื่อฟังนะครับ และก็การขับรถไปมานี่ ไม่ต้องเร่งนะครับวันนี้นะครับเนาะไม่เกรงใจกันแล้วมัสยิดเบอร์ทำลูกระนาด นะครับทำเร็วไอ้อย่างโจโอกพุทโอกเพื่อที่จะ ขับรถให้เร็วนะครับเนาะซึ่งทีนี้พอคุณออกพอนี้แล้วนะครับมีนะครับแต่ละงูมันก็เหย็นเข้าจุดที่ว่าพอคุณออกนะครับเนาะ เกิดการชนกันนะครับเนาะแล้วก็ถูกลวกถูกไล่ไปด้วยวันนี้บาดเจ็บนะครับมันมีกลุ่มกันตรงนี้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นให้มีความอ่อนโยนนะครับเนาะไม่ว่าจะเรื่องของกายวาจาใจนะครับเนาะตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับเราก็จะสามารถที่จะ โยนกันอย่างมีความสุขนะครับเนาะนี่ในเรื่องของเยาวชนผู้ชายนะครับให้ไปข้างผู้หญิงนะครับเนาะ อ่าแต่เมียก็เหมือนกัน นะครับมีผู้ใหญ่นะครับเนาะตาละงูด้วย เขามาบอกว่า อ่าเนื่องจากว่าลูกลูกชายเขานะค่อนข้างจะเถียวแกล้งตะกี้นะครับเขามาบอกว่า มีผู้หญิงถูกเข้ามาหาเขาบอกว่าได้ลูกชายต้นได้แค่เบลอแรง ยีบโรเร็ว ได้โรเร็วแล้วไปหาคนอื่นก่อน คือหมายถึงว่านั่นคือ การที่ว่าเราไม่ได้รักหนวลทั้งวันตัวนะครับตรงนี้ เชียร์ให้ว่าด้วยในเรื่องของเนี่ยการอ่อนโยนการอ่อนน้อมถ่อมตัวหรือว่าการปฏิบัติตัวการรักหนวลทั้งวันตัวไม่มีนะครับเนาะวางก้นนะครับเนาะพี่น้องวางก้น วางก้น อ่าเขาข้อลูกข้อเมีย ไม่ใช่เขาได้เห็นกันครับเขาบอกกับเราว่าเออ คนบ้านนู้อ่าจะมาข้อลูกลูกสาวบ้านนี้ บ้านนะกันฟ้าเดิน ที่นั่นโลดเล่หรอกครับเขาโลดเล่เขาโดมเล่กัน ติดข้างฟ้าเดินต้าได้กระสานะครับเนาะว่าจิเล่จะบ้าโลไม้หรือว่าคนที่มากันมากันกี่คนได้แบบนี้นะทีนี้พอถ้ามาเจ้าซะพอไปพอ ไปตกลงกันว่าจะเอาไม้นะ พอข้าไปถามเจ้าเศร้า ว่าเอาไม้กับนุกก็มาคอน อ่ากับ บางบานเนื้อนุกก็มาคอนเจ้าไม้ ก็ ให้โต๊ะไปจัดจัด บางทีก็มีการแมะเล็กน้อยนะครับเนาะแมะเล็กน้อยว่าเอาละนั่นก็คือนั่นของเราคนสมัยก่อนนะครับด้วยความรักนวลสงวนตัวด้วยความอ่าต้อยที่ที่อ่อนโยนนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเนาะครับฝากไว้ถึงแต่นี้ก่อนครับ
กับการหัวหน้าฝ่ายเสนอนะครับคุณอำดันหรือว่าดวงดันของเราก็ได้นำเสนอถึงความอ่อนโยนนะครับการเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในสมัยก่อน นะครับว่าผู้ใหญ่นั้นนะครับถ้าว่าบอกเรียกบอกเรียกฝากซ่อนแรงตั้งนั้นนะครับเด็กจะทำตามและก็ปฏิบัติตัวมาจนถึงปัจจุบันนะครับแต่ว่าในแนวของ เด็กคนวางนี้ล่ะนะครับเขาว่าคนวางนู้นนั้น มีความอ่อนโยนว่าคนวางนี้จริงๆแล้วจริงหรือไม่อ่าสุไลมานลองว้ามาเลยดิ
ครับ
ยืนยืนยืนอ่าให้เห็นหน้าเห็นตากันสักนิด
ขอบคุณ ครับขอบคุณฝ่ายเสนอมากๆนะครับที่นำข้อมูล เกือบจะเป็นแท็ดร้อยเปอร์เซ็นต์
นั่นละ
ตั้งแต่เรื่องรถส่งหล่อเทป
ได้ละ
ส่งหล่อเทปผือดังตู้ทำไมโถรถส่งหล่อ ส่งหล่อเทปเสือมาดังตู้ นะครับนั้นแค่เกินเกิน เนาะ นะครับคนวางก้นกับคนวางนี้ ทาแรงเหลือง ทุกๆเรื่องในการใช้ชีวิตประจำวัน ความความอ่อนโยนแทบจะเทียบไม่ได้กับคนวางนี้
คนวางนี้ดีวะ
ชัดเจนอยู่แล้ว
วะ
นะครับ เพราะว่า เขายกตัวอย่างมาว่า ทางวาจากิริยาใจนะครับ คนวางก้นแรกมันปรือ อีแดงกูจะไปสงครามมึงดูแลไอ้แดงด้วยนะลูกกู
อัลละมะ
อีนางดอกกูรักมึงนะ เพราะถึงไหน
มันตัว
ตรงกันคำแม่คนวางนี้
เออคนวางนี่ว่าหรือ
ตาเอง เขาจะนอนนะตาเองนะ เดี๋ยวไม่ไม่ต้องวางสายก็ได้เดี๋ยวนอนพร้อมกันก็ได้ ตาเองกินข้าวหรือยังฮะ มีห้างเสี่ยงทุกคำนะครับนั่นคือ การว่าการพูดเนาะ แรงว่านคนว่าแรงว่านแรงยาวแรงยืดนางคนละท้าเจ้ากลมพวกไม่ติ้นเคี่ยวกันความจะขึ้น นะครับ เพราะว่าอ้ายนะครับ